เวลามนุษย์เหมือนนานว่าเหมือนว่าไม่ก้าวหน้านะแต่ถ้าดูเวลาของ จิตของวัฏฏะอะไรจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนาน ไม่งั้นพรหมจะมีอายุตั้งหลายกัปเลย แต่หลายกัปก็คือโดยสมมติไปนับเอาเฉยๆโดยสภาพ จิตเหมือนกันนะที่ว่ามันเกิดตายมายาวนานจริงๆมันก็ไม่มีอะไรก็ขณะจิต ช่วง วินาทีเนี่ยมันก็เกิดดับมาเป็นล้านๆขณะแล้วจะเอาอะไรกับมันนะ ทีนี้เราจะทำให้ไอ้ที่มันเร็วๆเนี่ย ให้มันตั้งมั่นให้มันต่อกัน มันจะยากขนาดไหนมันก็ต้องยากอยู่แล้ว มันความเร็วยิ่งยวดขนาดนั้น จะทำให้มันมาจัดเรียงทำงานกันได้ประมวลผลออกมาได้ ตรงตามสเปคที่เราต้องการ มันก็ยาก มันก็เหมือนสร้างโปรแกรมเหมือนสร้างแอป กว่าจะทำให้มันใช้งานได้พอดี โดยปกติมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วแต่ว่าแต่เราไปพยายามทำระบบ ให้มันเป็นมาตรฐานตามที่เราต้องการเพื่อเพื่อไปสู่ผลที่เราต้องการ ซึ่งมันขัดกับระบบเดิมของมัน ขัดโดยข้อมูลนี่แหละ แต่ว่าโดยระบบกลไกของเขาเนี่ย ไม่มีใครไปเปลี่ยนได้ กลไกก็คือกลไกเหมือนเดิมคือนามมาทำมีหน้าที่รับรู้เหมือนเดิม นามรูปก็มีหน้าที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้นามเสวยเหมือนเดิมเป็นอาหารของนามเหมือนเดิม นามไปเสวยรูปปุ๊บ รับรู้อารมณ์ปุ๊บก็ต้องไปแบ่งไปสี่ส่วนตามหน้าที่ของมันให้สัญญาไปเอาเข้ากองคลังของมันไปความจำนั่นนะ ซึ่งไอ้สัญญาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทำงานมั่นคงตลอดบางทีมันก็รับพร้อมกันหลายอย่างมันก็จัดเก็บไม่ได้เรียบร้อย มันก็จัดมั่วเหมือนไอ้คัดแยกของไอ้ เคอรี่เนี่ยบางทีมันก็แยกมั่วเหมือนกันแหละลงส่งผิดจังหวะก็ยังมีเลยผิดจังหวะจังหวัดก็ยังมีเลย ก็เหมือนกันสัญญาก็อย่างนั้นก็จัดมั่ว จับมั่วปุ๊บ สังขารก็ตัวไปจัดสรร ไปเรียบเรียงใหม่เพื่อไปแต่งเป็นเรื่องราวอันนั้นก็มั่วตามเพราะว่าสัญญามั่วมาแล้วข้อมูลเบื้องต้นมาผิดอันนี้ก็ผิดตามอีก
อืม
แต่ที่ไม่ผิดเลยก็คือเวทนา เสวยอารมณ์สุขก็เป็นสุขทุกข์ก็เป็นทุกข์ถ้ามันชัดนะแต่บางอันมันก็มั่วกันก็ไม่รู้ว่าสุขหรือทุกข์
อืม
ก็เป็นอุเบกขาบ้างเป็นอทุกขมสุขบ้างคนทั่วไปก็เป็นอย่างเนี้ยคือมั่วๆตกลงกูดีใจหรือเสียใจวะเนี่ยอ่า ตกลงเป็นยังไงอ่ะก็ไม่รู้อ่ะมันก็คือมั่วไงมันไม่รู้อ่ะ วิญญาณก็ทำหน้าที่เสวยอารมณ์เสวยเวทนาด้วยเวทนาเสวยอารมณ์อื่นที่ที่เป็นเรื่องราวแล้วเนี่ยเสวยเป็นสุขเป็นทุกข์ไอ้วิญญาณเนี่ยก็ไปเสวยอารมณ์ก็คือรับรู้เวทนาอีกทีหนึ่ง รับรู้เวทนาว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ซึ่งมันก็ตีความเองไม่ได้ มันก็ให้สัญญามาช่วยตีให้จำความจำมาช่วยว่าอันนี้เป็นสุขหรือทุกข์ สัญญาก็ตีเองไม่ชัดอ้าวก็ให้ตัณหามาช่วยยืนยันไอ้ตัณหามันทำหน้าที่รับรองผลให้เขาไงว่านี่สุขได้กูชอบเนี่ยอย่างนี้สุขแหละนะ อันนี้กูไม่ชอบไม่สุขแหละเนี่ย ก็มันก็ยึดอยู่แค่นั้นนะสุขทุกข์ซึ่งก็กระบวนการเขาเนี่ยไอ้ตัณหาต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในสังขารในขันธ์ห้านะสังขารขันธ์ สังขารขันธ์ก็คืออยู่หมวดเจตสิกนี่แหละ ตัณหาเนี่ย อุปทานก็อยู่ในหมวดจิตบ้าง อยู่ในหมวดวิญญาณบ้าง เนี่ยวิญญาณก็เดียวกันกับจิต
พูดถึงมั่วเนี่ยโอ้มันมั่วจริงมันมั่วจนผมคิดว่าโอ้โหนี่คนเป็นบ้าเนี่ยเป็นอย่างนี้
นั่นแหละพอ เริ่มมีสติมันก็จะเห็นอย่างนั้นแหละ คนทั่วไปมันก็ไม่เห็นไง แต่พอเราเห็นก็เห็นว่าโอ้มันมัน มันมั่วมันวุ่นวายแต่ว่าโดยระบบของเขาเนี่ยก็เขาก็ทำงานตามหน้าที่ของเขาข้อมูลก็คือข้อมูล ข้อมูลต่างหากสญานี่ต่างหากนะนี่อันนี้ต้องพยายามดูให้ออกให้ได้ สัญญาก็คือหน่วย ประมวลผลทำหน้าที่จำเนี่ย ไอ้ข้อมูลในที่จำนั่นก็ต่างหาก ข้อมูลในสัญญาก็คือต่างหากแต่ว่าท่านเรียกรวมกันนั่นแหละ นะ ก็เหมือนหน่วยความจำกับไอ้ข้อมูลเนี่ยอยู่ในหน่วยความจำเนี่ย สัญญานี่ก็คือตัวที่ทำหน้าที่จำ แต่ว่าท่านก็เรียกรวมไปถึงสิ่งที่ถูกจำไว้ด้วยเหมือนกัน สิ่งที่จำไว้แล้วเนี่ยก็เรียกว่าสัญญาเหมือนกัน แต่ทีนี้ คนทั่วไปก็ก็ก็ไม่เข้าใจว่า มั่วเหมือนกับว่าบางที ก็เหมือนกับว่าเราเราพยายามจำเรื่องนี้แล้วทำไมจำไม่ได้อย่างเงี้ย อ่า มันก็จำแล้วแต่ว่าไอ้ข้อมูลน่ะหน่วยความไอ้ข้อมูลที่จำน่ะ มันไปเก็บไว้ไหนก็ไม่รู้อ่า มันไม่ดีมันไม่ได้จัดระเบียบดีๆ มัน
หาไม่เจอ
ใช่มันมันมันดึงขึ้นมาประมวลผลมาไม่ได้
อืม
อ่านไม่ได้ อ่านไม่ออกเลยเป็นไฟล์ที่เปิดไม่ได้อันอาจจะอัปเดตไม่ทันกันก็ได้มันเป็นรุ่นเก่าเกินไปหรือว่าใหม่เกินไปเนี่ยมันยังแปลงออกมาไม่ได้ หรือว่ามัน มันใช้ผิดขั้นตอนมันประเมินออกมาไม่ได้เนี่ยมันมีอยู่แล้วอย่างนั้นนะ อืม แต่ว่าสัญญาก็คือสัญญาเหมือนเดิมท่านให้รู้สัญญาในทั้ง ทั้งตัวนามธรรมที่ทำหน้าที่จำแล้วก็สัญญาก็คือข้อมูลที่มันจำ อ่าข้อมูลที่มันจำมาแล้วเนี่ย ก็จัดว่าเป็นสัญญาเหมือนกันก็เรียกรวมๆกันแต่ว่าที่แสดงจำแนกไว้ก็มีที่แสดงรวบรวมไว้ก็มี สังขารก็อย่างนั้นเหมือนกัน หน่วยเจตสิกเจตสิกต่างๆที่ทำหน้าที่ของมัน กับผลงานของมันที่มันทำออกมาเนี่ย ผลงานของมันที่ทำออกมาก็คืออารมณ์ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็อยู่ในในสังขารสังขารก็เป็นองค์กรใหญ่เหมือนกันนะในขันธ์ห้าเนี่ย สังขารขันธ์เนี่ย เจตสิกก็อย่างน้อยก็ห้าสิบกว่าแหละ ห้าสิบสามตัวห้าสิบสี่ตัวห้าสิบสองห้าสิบสาม สังขารขันธ์ ฝ่ายกุศลก็อยู่ในนั้นเจตสิก ปัญญาสติสมาธิอยู่ในนั้นหมดเลยจัดเป็นเจตสิกทั้งหมด
ไอ้สิ่งที่มันผุดขึ้นมาก็คือสัญญาทั้งหมดสัญญาหมด สัญญา ผุดขึ้นมามั่ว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 รัวๆอย่างเงี้ยนะ
ก็สังขารนี่แหละสัง
สังขาร
เออสังขารนี่ก็ไปค้นสัญญาขึ้นมา
สังขารเป็นคน สัญญา
อ่า ผุดขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็น ในสังขารขันธ์นั่นแหละ แต่ว่าไอ้สังขารขันธ์เนี่ยมันทำงานได้โดยที่ว่ามันต้องไปเอาข้อมูลของสัญญามา
อ่า
เอาข้อมูลของสัญญามาแล้วทั้งสังขารทั้งสัญญาเมื่อทำงานเป็นแล้วเนี่ยมันต้องมาเสนอผลงานมันให้เวทนา
อ่า
ไอ้เวทนาเสวยผลงานปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็แจ้งต่อวิญญาณคือจิตก็แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละสี่ตัวเนี่ย
อ่า
มีอยู่แค่นี้เลย แล้วแล้วจิตรับรู้เรื่องราวเนี่ยคือวิญญาณเนี่ยรับรู้เรื่องราวสุขทุกข์แล้วเนี่ยมันจะตัดสินใจอะไรมันก็ปรึกษาสังขารนี่แหละ
อืม
ปรึกษาสังขารในตัวเจตสิกทั้งหลายทั้งปวงความคิดความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งไอ้ตัวสังขารเนี่ยมันก็อาศัยประมวลประมวลผลตามเบื้องต้นก็ตามสัญญาตามประมวลอะไรตามข้อมูลเดิมมัน
อืม
ตามแพลตฟอร์มเดิมมันสัญญา หรือไม่ก็ตามความชอบใจไม่ชอบใจของตัณหาซึ่งไอ้ตัณหาบ้าเนี่ยมันก็อยู่ในสัญญาก็มี
อ่า
อยู่ในสังขารก็มีอยู่ในเวทนาก็มีอยู่ในวิญญาณก็มีไอ้บ้านี่อยู่หมด
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
อยู่ในสัญญามันก็เป็นความชอบใจในสิ่งที่มันจำไอ้โกรธเขาเนี่ยมันก็ชอบใจอยู่นั่นแหละ
อ่าไปเลยไปเลย
อาฆาตอยู่นั่นแหละ
เออยาวลากยาวไปเลย
อ่า ไอ้คนรักคนชอบใจมันก็รักอยู่นั่นแหละชอบแก่แค่ไหนก็ชอบอยู่นั่น
อ่า
ก็เหมือนเดิมก็ตัณหาในสัญญามี
อืมไปปนอยู่ในสัญญาหมด
อ่า ก็เขาท่านแสดงไว้แยกฐานะไว้ถึงแยกถึงแยกกิเลสไว้สามสี่ระดับ อยู่ตามความลึกของมัน อย่างลึกสุดอยู่ในวิญญาณก็ จะเป็น เป็นอาสวะเป็นสังโยชน์ ในวิญญาณ อยู่ในตัณอยู่ในเวทนาก็เป็น อุปทานแต่มันทำงานหนักๆก็อยู่ในตัณหาตัณหาก็อยู่ในอุปทานอยู่ใน ไอ้นี่เวทนา ตัณหาอุปทานก็อยู่ในเวทนาก็ทำงานในในการเสวยอารมณ์เพราะว่าเวทนากับวิญญาณมันก็ทำงานใกล้กันไง อ่าเสวยอารมณ์ปุ๊บมันไม่ได้ส่งให้ใครหรอกมันส่งให้วิญญาณนั่นแหละ วิญญาณก็คือจิตนั่นแหละแล้วจิตนั้นมันจะปรึกษาใครว่าดีไม่ดีชอบไม่ชอบมันก็ปรึกษาตัณหาที่ส่งให้มันนั่นแหละ
อืม
ก็คือ ผู้ช่วยนายกก็ส่งผลงานให้นายกนายกก็ชมผู้ช่วยนั่นแหละ ก็อยู่แค่นั้นแล้วก็ปรึกษาปรึกษาผู้ช่วยนั่นแหละเอายังไงเราเอาไง ท่านก็แนะนำเอาแบบนี้ผมว่าเอาแบบนี้อ่ะคนนี้ก็เออเอาแบบนี้ ก็อยู่แค่นั้นน่ะก็คือทำงานสุมหัวกันอยู่แค่นี้
อืม
แล้วมันก็ซ่อนกันไปซ่อนกันมาต่างคนต่างอยากเป็นใหญ่แต่ไอ้ตัวที่อยากเป็นใหญ่มากที่สุดก็คือตัวตัณหานั่นแหละตัณหามันก็จะยึดทั้งหมด แต่ว่ามันไม่ได้มีตำแหน่งอะไรกับเขาเลยมันไม่ใช่วิญญาณ
อืม
อ่ามันก็ไม่ใช่สังขารมันไม่ใช่สัญญา มันไม่ใช่กายแต่มันก็จะเอาทั้งหมดอ่า คือมันเป็นตัวแฝงอยู่ในนี้แต่มันเอาทั้งหมด
อืม
มันก็อุปโลกมาเป็นเป็นเป็นเราเป็นเขาขึ้นมาทั้งหมดในขันธ์ห้าเนี่ย วิญญาณก็ เหมือนกันวิญญาณมันก็เอาอะไรไม่ได้มันก็ทำหน้าที่ เสวยอารมณ์คือคือถ้าถ้ามองไปขันธ์ห้าเนี่ยมันจะง่าย
อืม
ถ้าตีความอะไรมันยุ่งเกินไปแล้วก็ ตีไปใส่โจทย์ที่มามันโครงสร้างที่มัน ใหญ่ๆแล้วก็ชัดๆง่ายๆขันธ์ห้านี่มันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมาก ท่านก็เลยแสดงคนทั่วไปให้ดูขันธ์ห้า สัญญา ทำหน้าที่จำทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ว่า สังขารที่จะไปรู้ไอ้รื้อค้นเอาข้อมูลของสัญญาเนี่ย ไม่สามารถที่สัญญาไม่สามารถตอบสนอง ทุกอย่างได้ทันเวลาทั้งหมดไม่ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้าง บางทีเรื่องที่ไม่ต้องการเราไปค้นอีกเรื่องหนึ่งมันก็เอาเรื่องหนึ่งมาให้ใช่ไหม
อืม
อ่าต้องการให้คิดเรื่องนี้ต้องการรู้เรื่องนี้มันก็ไม่เอาเรื่องนั้นมาให้มันเอาเรื่องอื่นมาให้นะ เหมือนไปเอาเอกสารเข้าไป ปุ๊บต้องการประวัติเรามันก็ไปเอาประวัติอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยก็คือเป็นอย่างนั้น ซึ่งพวกนี้เป็นปกติ ไอ้ความที่ว่าทำงานมั่วเนี่ยนี่แหละคือความหลง ไอ้ตัวที่จะมาจัดระเบียบความหลงไม่อยากให้เขามั่วก็คือตัวตัณหาบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้ทั้งที่มันก็ไม่ใช่หน้าที่มัน
อืม
อ่ามันก็เสือกกระโหลกมา <laughs> ทำเอาแบบนี้ไหมแบบนั้นแบบนี้สุดท้ายก็เอาตามนี้แหละเอาตามนี้แหละอ่า แล้วพอทำได้บ่อยเข้าก็ถือตัวว่าเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสุดท้ายพวกอื่นต้องเอาตามมันหมด พอมันทำตามมันมันก็ไม่รู้อยู่แล้วนะมันมันก็มั่วไปเรื่อยมั่วไปเรื่อยแล้วมันก็เดือดร้อนเอง
อืม
พอเดือดร้อนเองมันก็ไม่พอใจอะไรวะอ่ะ
อืม
มันก็ทำมาเองมันนั่นแหละแล้วมันก็เดือดร้อนเอง สุดท้ายมันก็โวยวายนั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีนะติเจ้าของก็ติตั้งแต่รูปร่างเจ้าของนี่แหละไปคนตัณหานั่นแหละโอ้ยกูไม่น่าเตี้ยอย่างนี้เลยกูไม่น่าดำอย่างนี้กูไม่น่าเป็นอย่างนี้อ่ะ ก็ไปเรื่อยสัญญาเหมือนเฮ้ยกูไม่น่าโง่อย่างนี้ไปกูทำไมลืมเรื่องนี้วะอ่ะ
อืม
สังขารก็ไปเฮ้ยกูทำไมคิดเรื่องนี้ไม่ออกวะอ่ะนั่นแหละ ก็ตีไปเรื่อย ตีไปหาใจว่าเฮ้ยทำไมกูใจแบบนี้วะ ใจไม่มั่นคงเลยวะทำไมไม่สู้เลยวะนะ ทำไมเราท้อวะอ่ะอยู่นั่น ก็จะติอยู่อย่างเนี้ย ทั้งที่ไอ้มันก็ไปสร้างให้หมด หมายถึงว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากเหตุปัจจัยทั้งนั้น มันนั่นแหละสร้างไว้ ให้เจ้าของขี้ขี้เกียจก็เจ้าของสร้างความขี้เกียจไว้ ให้เจ้าของโง่ก็เจ้าของสร้างความโง่ความมักง่ายไว้ ให้เจ้าของคิดมากวุ่นวายก็เจ้าของไปสะสมความยินดีในการปรุงแต่งเรื่องราวอะไรไว้มากเกินไป การปฏิบัติก็คือรื้อพวกนี้ แต่ว่าระบบ ต้องไม่ทำให้มันสับสนมากจนเกินไป นะ เว้นแต่ว่าเราจะทำให้สับสนเพื่อที่จะ เอาเปรียบ เอาเปรียบความหลงความโง่ไม่ให้มันตามเราทัน ไม่ให้ตามทันเพื่อที่จะหลอกมันซึ่งต้องมีสงครามหลอกกันเนี่ยมีอยู่แล้ว สงครามจิตวิทยาตามภาษาโลกเขาเนี่ย ปฏิบัติเราไม่ได้ฉลาดเราก็ทำเหมือนฉลาดกว่ามันก็ได้เราก็ไม่ได้ทนเท่ามันเราก็ทำเหมือนทนมากกว่ามันก็ได้ซึ่งต้องได้ใช้อยู่แล้วไอ้เหลี่ยมพวกนี้ไม่งั้นก็ไม่รอด ไม่ต้องไปเบียร์ไต่ให้มันรู้ทั้งหมดบางเรื่องก็ไม่รู้เหมือนกันนี่แหละ แต่จะทำท่าเหมือนรู้มากกว่ามันเฉยๆเนี่ยกับความโง่เนี่ยเออบางอย่างเราก็ทนไม่ไหวเหมือนกันทำเป็นทนไปงั้นนะ มันก็สู้ไม่ได้มันก็หนีเหมือนกัน เออ ไม่มีอะไรอ่ะ มันก็หลอกเราเหมือนกันมันก็ไม่มีอะไรมันมันคุมอำนาจโน่นนี่ไปเนี่ยหลบไปหลบมาเนี่ยมันก็ตอแหลไปวันๆน่ะไอ้ความหลงอุปทานเนี่ย ตัณหาเนี่ย มันก็ทำเหมือนกับมีอำนาจ สั่งโน่นสั่งนี้ได้เหมือนกับทำอะไรได้หมดจริงๆก็ทำไม่ได้หรอกก็หลบไปหลบมาแค่นั้นแหละ เหมือนพฤติกรรมคนที่หลอกลวงกันอยู่เนี่ยก็คือคน ที่แสดงออกทั้งหมดในโลกเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรแหละตัวการตัวฝ่าแสดงก็ตัวพวกนี้พวกมันตัวพวก พวกนี้ทั้งนั้นอ่ะพวก กิเลสตัณหาพวกนี้แหละ เป็นเป็นเป็นตัว เป็นเจ้าของเป็นผู้ผลัก ผลักดันให้ออกมาให้แสดงออกมา ไม่มีอะไรเลย ถ้ามองให้ละเอียดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้ามองให้ง่ายเนี่ยเทียบไปขันธ์ห้าเลยไม่ต้องไปสนใจ ตัดไปขันธ์ห้าง่ายเลย ถ้าสัญญาคิดอะไร ขึ้นมาไม่ได้คือประมวลผลไม่ทันหรือว่า คิดตามว่ามันหลุดไปไหนอะไรยังไงก็บอกว่ามัน error ก็ปล่อยไปแค่นั้น แอปไม่ตอบสนองก็
อืม
ออกมาจากแอป แล้วสุดท้ายมันไม่ไปไหนหรอกมันอยู่ในเครื่องระบบมัน เร็วแค่ไหนก็เป็น จังหวะอย่างนั้นมีอยู่ โดยธรรมชาติก็มี โดยธรรมชาติแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย มันก็งงเหมือนกัน ถ้าเราปล่อยพวกนี้ได้เข้าใจพวกนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จะเริ่มเห็นจังหวะที่เผลอจังหวะที่เซ่อแบบไม่ไม่คาดคิดเลย จังหวะที่มันทำอะไรแบบไม่มีความคิดแล้วมันทำไปได้ยังไงอาการทางกายทางปากอะไร ทางสัญญาทางอะไรก็เหมือนกัน แล้วสติมันก็จะเห็นแบบเออมันคิดอย่างนี้ก็ได้คิดเป็นคิดบ้าๆบอๆ มันก็จะเห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วพอมันเห็นด้วยด้วยความเป็นธรรมชาติมัน มันก็จะเริ่ม เบื่อ มากขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะให้ความ สำคัญของความเผลอต่างๆพวกนี้ให้คุณค่ามันน้อยลงน้อยลงด้วย ให้คุณค่าน้อยลงด้วยก็คือจะไม่จะไม่เป็นทุกข์กับมันแล้วก็จะไม่ กังวลกับมันจะไม่ ไม่ยินดีกับมัน มันก็จะไปด้วยกัน คือถ้าเรากังวลอยากจะรู้มากจริงๆก็เหมือนกับว่าเราให้คุณค่ามันอยู่ อ่ามันก็จะบังไปเรื่อยเราก็ไม่สามารถรู้ได้ก็เหมือนกับว่า ไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้าเราไม่สนใจซะเลยช่างหัวมันเนี่ยก็กลายเป็นว่า ไม่สามารถที่จะรู้ทันมันได้เพราะมักง่ายไปแล้วอ่า ก็ให้เป็นกลางๆให้เป็นกลางๆให้รู้ได้ทั้งสองสองมุม บทว่าไม่อยากจะรู้ก็ ก็ต้องรู้อ่าทำตรงกันข้ามกันบ้างหรือบางที มันไม่สามารถที่จะรู้ได้ก็ก็ยอมรับว่ารู้ไม่ได้ก็แล้วไป ยอมรับนี่แหละก็คือการเข้าถึงความจริง แค่ยอมรับความจริงแบบ ถูกตามลำดับขั้นตอนมัน ยอมรับได้ก็ก็เข้าถึงได้ไปเรื่อยๆยอมเมื่อไหร่ก็เข้าไปได้เป็นความจริงไปเรื่อยไปเรื่อย จนกระทั่งยอมรับความจริงถึงที่สุดแล้วเนี่ยโดยจิตที่ว่าเป็น ระบบที่ธรรมชาติที่สุดแล้ว ก็ก็บรรลุเข้าถึงธรรมก็แค่นั้น ก็คือยอมรับเลยนะถ้าถ้าใช้ภาษา ภาษาชาวบ้าน การเข้าถึงธรรมก็คือการยอมรับความจริงนั่นแหละ ยอมรับจากนั่นไปก่อน จากตื้นๆไปก็ลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยแต่ว่ามันต้องถูกจังหวะมัน ถูกธรรมชาติของมัน เป็นไปตามธรรมชาติของมัน
เราเราเรารู้สึกตัวแล้วเราก็เห็น ที่มันไปตามความเคยชินเนี่ยแต่อารมณ์ยอมรับว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นไม่มี
อืม
มีแต่แล้วก็ต่อต้านว่ามึงทำอย่างนั้นทำไม
อืม
คือจะกลายเป็นว่าโดนในลังเลสงสัยมากบ
มันไม่มีอะไรน่ารังเกียจเท่าตัวเราเองนี่แหละ มันอยู่แค่นั้นแหละเห็นเห็นเห็นความโง่เจ้าของมากเท่าไหร่ยิ่งฉลาดมากเท่านั้น ไอ้ที่ฉลาดมากเท่าไหร่ก็คือยิ่งเห็นโง่มากฉลาดถึงที่สุดก็คือเห็นโง่ถึงที่สุดเลยแค่นั้น
เออ พอมองถอยกลับไปโอ้โหกูนี่มันโคตรโง่
เออ
<laughs> โอ้นี่กูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
นั่นแหละ ไม่งั้นมันก็ไม่เห็นโทษไม่งั้นมันก็ไม่เบื่อเห็นเห็นความหลงก็คือเห็นอย่างนี้แหละก็เห็นจริงๆก็เห็นแบบหลงจริงๆนี่แหละแล้วก็เห็นจริงๆนี่แหละ แล้วก็เห็นแบบโอ้โหมันโง่จริงๆนะมันต้องเห็นอย่างนั้น เราก็ยอมรับเราไปเอาแก้ให้ความโง่มาฉลาดไม่ได้ เราไม่ถูกมันหลอกไปอีกเราไม่กลัวมันหรือว่าเราไม่สนใจอะไรอีก สุดท้ายมันก็มาหลอกอีกไม่ได้ มีคนรู้ทันมันก็อายมันก็เลิก เดี๋ยวมันก็ปรับมาปรับตัวมาพัฒนาขึ้น พัฒนาไปเรื่อย อันนี้ก็คือปัญญาที่เจริญขึ้นตามธรรมชาติ พัฒนาไปเอง ด้วยที่ว่าโลกอื่นเขาจะเดินขวาก็โลกอื่นก็คือสติปัญญาที่อยู่ข้างนอกนี่แหละ เป็นเป็นสติปัญญาที่เป็นเป็นอยู่เหนือโลกเหนือโลกเดิมโลกไม่พัฒนาเนี่ย อันนี้ก็อยู่ข้างนอกเหมือนกับว่าเป็นประเทศที่เจริญกว่ามองเห็น อันนี้ก็โง่ไปโง่มาเขาก็เห็น สุดท้ายมันก็รู้ว่ามันไม่ไหวแล้วมันมีคนอื่นเห็นมันอยู่มันก็เลิกนะมันไม่อยากด้อยพัฒนาหรอก ไม่ไม่มีใครอยากต่ำ ยิ่งกิเลสยิ่งอยากสูง อ่ากิเลสยิ่งอยากอยากสูงอยากเป็นใหญ่อยากมีอำนาจอยากเป็นอิสระอยากสบาย แต่ว่ามันทำให้มันตัวมันเองลำบากเองเรานี่ฝ่ายสติปัญญาเนี่ยพาที่จะ พามันไปสู่ที่ที่สบายพามันอยู่ในตำแหน่งที่สบายแต่มันจะไม่ยอมรับที่แรก ไม่ยอมรับ เพราะไม่เข้าใจบ้างอีกอย่างหนึ่งเพราะยอมรับเออหรือว่า ไม่ยอมรับเพราะเพราะรู้ว่ามันจะเป็นภัยต่อมัน คือมันระวังมันรักษายังไงก็ตามมันตัวมันเองอะตัวความมีอยู่ของมัน มันก็ดับไปทุกขณะอยู่แล้ว กลัวไม่กลัวก็ไม่เกี่ยวความกลัวก็ป้องกันการเสื่อมไปไม่ได้เสื่อมเหมือนเดิม มันจะเอาอะไรมาต่อต้านมาขวางอยู่ ซึ่งมันก็ขวางไม่ได้ แต่มันก็พยายามที่จะ หาทางหนีให้ได้มากที่สุด หนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อยหลบไปเรื่อยหนีไปเรื่อยหลบไปเรื่อยก็ไม่รอด ก็คือ ถ้าเปรียบเทียบเป็นบุคคลที่ท่านแสดงว่าบุคคลจะหนีไปอยู่ที่ไหนที่ไม่ได้รับผลของกรรมมันมันหนีไม่ได้ จิตก็คืออย่างนั้นเหมือนกัน ก็เจตนาก็เป็นกรรม ผลของของเจตนาก็เป็นวิบาก แล้วไอ้พฤติกรรมที่เราดูการทำงานอะไรของมันเนี่ย การขยับการทำงานทุกอย่างด้วยเจตนาก็คือเป็นกรรมหมดแล้วมันก็มีผลหมด ถูกบันทึกไว้หมด แล้วก็ต้องตอบสนองต่อมันเองก็คือมันต้องไปเสวยอารมณ์พวกนั้นอยู่แล้วในที่สุดต้องไปรับรู้เรื่องพวกนั้นอยู่ดี เรื่องที่ผิดเรื่องที่ถูกอะไรก็ต้องเกิดขึ้นเพื่อรับรู้เพื่อที่จะตอบสนองต่อมันเหมือนเดิม วิบากตอบสนองอยู่แล้ว คือถ้ามองเป็นอภิธรรม ไม่ไม่ใช่ว่าวิบากต้องไปเกิดชาติหน้าอะไร ถึงจะไปเจอ ตายไปแล้วถึงจะไปเจออะไรเนี่ย อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งท่านแสดงเพื่อเปรียบเทียบให้คนเห็นภาพชัด แสดงแบบ บุคคลแสดงใช้คนเป็นตัวแทน แต่ความจริงมันก็ไม่มีแหละอนาคตแบบที่ว่านั่นนะมันก็มีอยู่ปัจจุบันนี่แหละ ยังไงมันก็ไม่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 ไปถึงตรงนั้น แต่ว่าตราบใดที่เรายังไม่ ไม่ดับสิ้น ความหลงความโง่เราก็ต้องไปถึงอยู่ดีนะ ซึ่งเนี่ยตรงนี้มันก็แค่นี้มันก็งงแล้ว ความหลงมันก็คิดไม่ออกแล้วทำไมมันเป็นแบบนั้นวะ มันก็สับสนนะจิตมันก็งงนะ นี่คือมันเป็นธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น